อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะ สามารถไปติดต่อสอบถามคุณหมอหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย คือตอนนี้มีช่วงโปรโมชั่นนะคะ ทุกคนทุกคนต้องรีบไปภายในเดือนนี้นะคะ เป็นโปรโมชั่นฟอกฟันขาวนะคะ ราคาไม่แพงราคาเป็นกันเองมาก ไปสอบถามคุณหมอได้เลยนะคะ ครูแจ่มมา สวัสดี <coughs> สวัสดีพี่แจ่มด้วยนะคะ พรุ่งนี้ทำบุญที่บ้านพี่นุกค่ะ ครูแจ่มมาค่ะ คงเหงาแน่ๆครู นางพูดอะไรอ่ะ เคยตัดหน้ามาตอนม.1อยู่ขอนแก่น ฉันอยู่ขอนแก่น ฉันได้ยินข่าวว่าเธออยู่บ้านแฟนเหรอ
ห่างกันบ้างนะแจมห่างกันบ้าง
โอ๊ย
แจมจ๋า
โอ๊ยไม่ได้ตั้งใจ อยู่บ้านน้อง
แจมห่างบ้างห่างบ้างเจนเจนหันกล้องมาหน่อยเจน
อยู่บ้านน้อง เอาใหม่ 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 อยู่บ้านน้อง อยู่บ้านน้องแหละ
แจ
โอ๊ย
ม ห่างบ้างนะลูกห่างกันบ้าง แจมจ๋า
ถ้าพี่แจมเปย์สติกเกอร์สัก 1.25 บาทก็จะดี ก็จะเลิกพูดเรื่องนี้ แม่เชอสั้น
ห่างกันบ้างลูกห่างกันบ้าง
ไม่ ได้เล่าอะไรให้แม่ฟังเลยจริงๆ ไม่ได้พูดอะไรให้แม่ฟังเลย ไม่เคย
แม่รักแจมนะ
แต่แบบตุ๊กตาให้ปายไปพบญาติเจ้าบ่าวเดี๋ยวพักก่อน เออ ได้ยินข่าวว่าไปรับบรรยากาศหนาวๆที่บ้านน้องใช่ไหม เออ ไปนั่งแบบผิงฟงผิงไฟกินข้าวแลงนำกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม เออ หวานหวาน ไม่ได้เลิ่กลั่กเลยจริงๆ อย่าแคปน้องเจมไปลง TikTok นะ พี่แจมจะตี คิดถึงแม่นะคะ แต่อยากตีน้อง
<laughs> คิดถึงแจม
ตีกับฉันเลย
คิดถึงแจมแต่คิดถึงไพลินมากกว่า
เออ ความรักลูกมันไม่เท่ากันแบบนี้ไง คิดถึงพี่แจมแต่ว่าคิดถึงแบมมากกว่า
คิดถึงคุณไพลินมากกว่า
พี่แจมก็ต้องคิดแล้วแหละว่าแม่รักพี่แจมแค่ไหน เพราะว่าแม่คิดถึงแบมมากกว่า <laughs> แข่งกันแล้ว เถียงกันดีดีดอกน้องเจนกับพี่แจม อ้าวแม่ มีพิรุธไหมไม่เคยมีพิรุธเลย ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่แจมกลับจากบ้านน้องหรือยัง เมื่อกี้พี่แจม speak English อยากให้น้องเจน ได้พูดเด้อ พี่แจมอย่าเพิ่งไปน้องเจนจะพูดให้ฟัง วันก่อน ฉันถึงกับต้องทักไปถาม เพราะว่าฉันหน่ายค่ะกำลังเล่น TikTok แม้ทุกคนกำลังเล่น TikTok แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไป อย่าไปหาทำเด้ออันสร้างกระแสดราม่าพี่แจมกับแบมแหมว่าเขาแบบว่าทะเลาะกันแหมความจริงไม่ใช่นะคะ ความจริงไม่มีเลยนะคะอย่าไปหาทำ TikTok ปลอมทั่วทิพย์ทั่วแดนนะคะ ไม่ดีนะคะ ความเป็นจริงคือสวีทวีวีมากจ้ะ ไหนลองพูดมุมดีๆของพี่ซีเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงไอติม พี่แจมก็เป็นพี่ที่น่ารักนะคะ พี่แจมก็เป็นพี่เอาดีๆเอาดีๆแบบจริงจังพี่แจมก็เป็นพี่ที่น่ารักนะคะ เป็นพี่ที่สามารถกวนตีนได้หยอกเล่นได้นะคะ ในระดับหนึ่ง <laughs> เป็นพี่ที่สามารถแบบว่าให้คำปรึกษาน้องได้อะไรบลาบลาบลาอะไรแบบนี้ เป็นพี่ที่น่ารักนะคะ เออ ใช่ไหมใช่ไหมอย่าไปหาดราม่าเขา เอานั่น น้องเจนนี่กับแม่เชอเป็นลูกแท้ๆหรือเปล่า เป็นแม่ลูกกันแท้ๆหรือเปล่า
เป็นเอื่อยกับน้องค่ะ
เออ เป็นพี่น้องกันค่ะ แกล้งเป็นแม่เฉยๆขอเตือนเพื่อน
เพื่อนเชอเพื่อนเจน
เกิด 13 กุมภาพันธ์ค่ะ วันนี้ไม่มีรายงานข่าวนะคะ พี่แจ่มมาก็เลยจะออกนอกค่ายนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นรายงานข่าวนอกค่าย <laughs> พี่สาว กับน้องโอมเป็นไง อุ๊ย มาร์คมาร์คนั่น นางตัวดี พี่แสบนางตัวดี <laughs> ทำไมเป็นคนแบบนี้ ตอนนี้ไม่รู้พี่ๆเลยนะคะ คือรู้สึกเหมือนตัวเองเคมีสาธารณะมากเหลือเกิน ให้จิ้นกับใครไปทั่วที่ทั่วแดนมาก <laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแต่งให้พี่ปายแบบสาวเกาหลี แต่งเบาๆ วันนี้อุ๊ยขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปงานเขา แต่ว่าวันนี้มีถ่ายงานนะคะ ถ่าย <laughs> วันนี้ถ่าย Happy New Year นะคะอวยพรปีใหม่ น้องเจนชอบสีม่วงกับสีเหลือง แคบแคบเคมีสาธารณะ อีหลี เอาดีๆ ชีวิตนี้ยังไม่รู้เลยจะให้คู่กับใคร <laughs> นานนานเห็นไหม วันนี้ทำผมให้ป้าหล่อมาก เออ น้องเจนแต่งหน้าพี่ปายแต่งแล้วค่ะ จิ้นกับโอม เคมีเข้ากันกับโอมเว้ยอย่าว่าท้อน้องเจนตีกันกับมันทุกวันนะเถียงกันทุกวัน คนสวยกับจังซี่ล่ะ มันไม่ได้ดิทุกคนเขาจะหาว่าเป็นคนหลายใจไม่ได้ <laughs> ชอบกับโอมคู่กัดกันดี เชียร์พี่โอมค่ะ เจนโอมพะนะโอ้ย นั่น นั่น ก็เลยมาบักหลายในบ้านนี้ ช่วงนี้เคมีสาธารณะนะคะ เอาเมื่อกี้จะพูดเรื่องอะไรลืม ครั้งแรกที่ทันไลฟ์มาร์กน่ารัก มาร์กเป็นคนขี้อายนะคะ มาร์กเป็นคนเขินเขินไม่พูดไม่จา เหมือนเพื่อนจะแบบเงียบเก่งมาก ไม่รู้จะเล่นกับเพื่อนยังไงเลยทุกวันนี้ พักพักก่อน ตีกันทุกวันจะมารักกันอะไร ไม่มีทาง <laughs> กระต่ายน้อยคิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันค่ะ วันนี้บ้านสิงไลฟ์เก่งมากเลย โอ้ยทันกันอีหลีทันกัน ทันกันบักคัก พี่เตะจะจำให้แต่งหน้าให้แล้วก็เดินไปไหนไม่รู้ จริงๆ ไม่ค่ะน้องยินเป็นน้อง พี่ออฟอะ อายุไล่ๆกัน แต่น้องเจก็เป็นน้องพี่ออฟอยู่ดี ก็เลยเรียกพี่ออฟนั่นแหละ เพราะว่าเรียกพี่ออฟตั้งแต่แรกแล้ว ก็เลยเรียกพี่ออฟ เดี๋ยวไปถามหาพี่เตะก่อนบอกจะให้แต่งหน้าให้ไปไหนแล้วไม่รู้ ขอบคุณค่ะ อะไร เอาอะไร
ส่ง
มึงใช้กูอีกแหละ
แล้วมึงส่งหน่อยหน่อยนะ
ไลฟ์อีกแล้ว เจนนี่ไม่อาบน้ำเด้อ
ไม่น้องเจนไลฟ์อยู่แล้วแหม
เจนนี่ไม่อาบน้ำเด้อเปลี่ยนแต่ชุด
ขี้เล็ก
เว้ยบ่อาบน้ำเปลี่ยนแต่ชุดนะ
เขาเรียก กางเกงอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ยกางเกงอะไรเนี่ย
กางเกงนี่แหละทำไม
สไตล์อะไรเนี่ย
ไม่รู้มันมีชุดมันอยู่ก็เลยใช้แต่ใช้
หัวยุ้ม หัวยุ้ม
ก็เลยใช้แต่กางเกงอ้าวมึงถือไว้กูจะไปเอาบักส้มมา
หัวยุ้มกางเกงหัวยุ้ม
หน่อยหน่อยเด้อ อะไร
นั่นแหละไลฟ์รอ
โอ้ จับแจ้งแล้ว แต่งมาดิ
สวัสดีครับ
เอาเพลงพิงซึ่งเกี่ยวสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องฮักแพงเคารพรักทุกท่านนะครับ
มึงอย่าไปหาพูดตลอดแต่เด็ก
11 ประตูเมืองงาม เรืองงามพระสูงใหญ่ผ้าไหมสาเกต บุญพเวทประเพณี มหาเจดีย์ชัยมงคล งามหน้ายนต์บึงพระลานไสเขตของไทยทุ่งกุลาโลกรุชาข้าวหอมมะลินะครับผม อันนี้เป็นคำขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้อง ทักทายพี่ๆที่ยังไม่นอนนะครับ อีกระเลืองมันมาอย่างนี้
โอเคเลย
กระเลืองเอ้ย
อายุมีเนี่ยมีตู้เย็นอายุ
เพื่ออยู่ไหม
กูนายคักซะ กูนายคักซะมึงเหลียวเบิ่งคนคอมเมนต์กูนายคักซะ
ลวก ลวกไปเลย
เฮ้ยยังมาหาสาวด้วยเฟรมอ่ะ
เออ
เร็ว
<laughs> อันนี้ทำไม
ไม่ได้นะ
อ๋ออ่ะ ได้แล้ว
ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเจนนี่ก็มีมาร์กอยู่แล้ว
ได้แล้ว เออมันโอมเรื่องของร้านนะกูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว
ก็ เราบอกไปเพื่อนเลยคิดไปแล้วก็เพื่อนกันเนี่ยครับผมจับมือจับมือ ดีแล้ว
โอ้ยน้อง
อีกเหรอ
เอาจุดเตะเฮียคักแท้ โอ้ย
ใครทำเหรอ
เจนนี่อ่ะ
เอาน้องเจยังยืนอยู่เฉยๆแม่ คือเบาบะฉันดิแต่ว่าฉันว่าฉันตำบักหุ่งมากินไหมจัง
ไปจัดไป
กินไหม
ไปกูอยากไอกินนมสมปะไปไหนครับ ไป
เอ้ยหนาคือสมห่วงนี่แต่อยากอายกิน <laughs>
โน้นี่ทำไม
พักก่อน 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 เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเด็กน้อยอยู่ไง hardcore ลูกพี่บอลใครอะ
อ๋อ อันจอน
ใช่ น้อง hardcore
อนาคตไง
ไป
เป็นนักร้องให้
ไปถ่ายงานกับพี่ปายอยู่กันยังวะ
ใคร
เป็นครับถามหาพี่นุกกับพี่ปาย
ไม่เมื่อกี้น้อง ที่ไหน
น้องจอนน้องจอนไม่ยากค่ะ ไม่ยากเซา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 เหม็นเซา น้องจะ เดี๋ยวน้องเจจะอยู่คนเดียว <laughs> อยู่คนเดียวแล้วไม่จิ้นแล้วอยู่คนเดียว <laughs> เมียจะมาจีบผู้บ่าวอะไร น้องเจนบอกแล้วว่า อย่าเอาน้องเจนไปเคมีสาธารณะ <laughs> ไม่งั้นจะอยู่คนเดียว จริงเหรอ <laughs> พักก่อน พี่เต้มันไปไหนไม่รู้เมียมันบอกจะให้แต่งหน้าแล้วมันก็ไม่มาแต่งเมียไปตามหาแล้วมันไม่เห็นอ่ะ มาร์คไปเรียนหนังสือ มาร์คว่าจะไป ไปฝึกงานค่ะ มาร์คยังไม่ได้ฝึกงานเลย มีแต่จะตีกันตาย พี่ซัน พี่ซัน รีวิวน้ำหอม รีวิวน้ำหอมก็คือ CC WO หอม หอมมาก เป็นคนชอบน้ำหอมผู้ชาย น้ำหอมผู้หญิงก็มีบ้าง อย่างเช่น Dior Dior สีส้มจำได้ แล้วก็ Victoria's Secret หอม Victoria's Secret หอมมาก แล้วก็มีหลายกลิ่นมาก โดยเฉพาะถ้าใช้กับครีมทาผิวของวิกตอเรีย แล้วก็น้ำหอมของวิกตอเรียที่มันจะเป็นเซตคู่กันเลิศยอดเยี่ยม อยู่ทั้งวันยันอาบน้ำ พี่แก๊ปไปถ่ายคู่กับพี่แอมอยู่ครับ ยังไม่ได้ถ่ายปฏิทินนะคะ วันนี้ถ่ายเป็นแบบว่า Happy New Year เฉยๆ อายุ 21 ครับ ใช่แล้ว พรุ่งนี้ทำบุญซีซีกินเดียวกันกับพี่ปายเหรอคะ ใช่ครับ มาร์คน่ารัก ใช่ มาร์คเป็นคนน่ารักกรุบกริบ ใช้วิกตอเรียเหมือนกันค่ะ หอมติดทนนาน ใช่ขนตาน้องเจนสวย มี trick มาบอกนะคะ ก็คือเวลาก่อนดัดขนตาให้เอาไฟแช็กมาลนที่ดัดขนตาให้มันอุ่นๆ แล้วก็ค่อยมาดัดขนตามันก็จะงอนนะคะ CC for him ไหมคะ น้องเจนจำไม่ได้แต่ว่ามันเป็นสีแดง คือกลิ่นเดียวกันกับในร้านอะกลิ่นสีแดง อยู่มมสครับ พรุ่งนี้ไม่รู้มีไลฟ์สดพี่สโนไอส่งสติกเกอร์ให้เยอะมาก มาร์กยังไม่บอกว่าฝึกงานที่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวมาร์กจะมาถ่ายปฏิทินอยู่วันที่29 30นี้แหละ ปฏิทินตั้งน่าจะตั้งโต๊ะ พี่นิวน่าจะเป็นแบบปฏิทินตั้งโต๊ะ เอ็นดู ขอบคุณครับ ถ่ายน้องเจนถ่ายเสร็จแล้ว เสียวค่ะ เสียฟัน เสียวฟันแต่ว่า เสียวฟันตอนทำแต่ว่าไม่ได้เสียวจนทนไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็ค่อยๆลดลง ภายในวันเดียวก็หาย วิกตอเรีย โอ้ ยายส่งมาให้กลิ่นวานิลาหอมอยู่ วานิลาก็หอม แต่ว่ามันจะมีกลิ่นอีกอันหนึ่งพี่เขาส่งมาแล้วน้องเจนทำหาย ตอนนี้ไม่รู้มันไปอยู่ไหน มันหอมมากอะใส่คอนแทคค่ะ เพราะว่าสายตาสั้น จะได้มีเอ็นดูดูจมูก เอาช้างมาฝาก <sighs> น้องเจใส่คอนแทคค่ะ น้องเจไม่ใส่ big eye เพราะว่าน้องเจใส่ big eye แล้วน้องเจปวดหัว ชอบตอนรีวิวเครื่องสำอาง ใช่วานิลาเป็นสีทอง จริงเหรอ ลูกสาว <laughs> คอนแทคของอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เป็นกล่องสีชมพูเป็นของเกาหลี สั่งเอาในไอจีได้ น้องเจกำลังจะทำคลิปนะทุกคนรู้หรือเปล่ากำลังจะทำคลิปแต่งหน้า เป็น beauty blogger เดี๋ยวจะแต่งหน้าลุคนี้ดีไหมลุคนี้ดีไหมเนาะลุคแบบวันคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ได้ทุกคนต้องรอนะคะ ไม่ได้เสริม แต่รู้แล้วทำไมคนถึงถามว่าได้เสริมหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ย มันกระดูกมันตรงลงมาเลยไง จะได้ฝึกแต่งหน้าลุค everyday look เหรอ everyday look ไม่ได้ทาลงพื้นอะแล้วถ้าบางคนที่เขาเป็นรอยสิวเราจะทำยังไง เราต้องคิดเห็นคนดูด้วย เราจะต้องลงรองพื้นเบาๆ พี่เป็นสิวบ้างไหมเป็น ขอบคุณครับ พี่นุกไปถ่ายงานกับพี่ปายอยู่ เว้าภาษาบ้านเจ้าของให้ฟังแน่ ร้องเพลงเนี่ย โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดี today ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเผื่อแต่งหน้าพี่เต๊ะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นบลาบลาบลาอีกนะคะ อีก 180 อย่าง พี่ตาลสวัสดีค่ะ ยายเชยอยู่โน่น ยายเชยอยู่โน่น ตรงโน้น มีขาย มีขาย ใช่ค่ะ คุณยายน้องเจนแท้ๆ อยู่จ้าว่า จะไปแล้ว จะไปแล้ว โอเคนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ส่งสติกเกอร์มาให้นะคะ ขอแคปรูปหน่อยค่ะ